สบายด
สบายดีี
สบายดีเด้อ
สบายดีสวัสดี พีเอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อ ตอนนี้ พี เอฟ ซี มื้อนี้วันที่เท่าใดก็หกเนาะ มื้อนี้วันที่หกเดือนหนึ่ง พี เอฟ ซี เฮาสามคนนุ่งลี่แม่วันใหม่และกายตาอ้วนกำลังสิพากันเดินทางไปหนองคายประเทศไทย พี เอฟ ซี เพื่อที่สิไปซื้อกล้องเนาะ เฮาสิซื้อกล้องมาเตรียมไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเนาะ พี เอฟ ซี เนื่องจากว่าเฮาที่ผ่านมาน่ะเฮาใช้โทรศัพท์ในการอ่าในการไลฟ์สดขาย พี เอฟ ซี แล้วบัดทีนี้โทรศัพท์หันมันซอดเนาะแล้วมาบวกกับตกและกระแตกอีก พี เอฟ ซี เฮาก็เลยว่าโอเคสิพากันไปซื้อกล้องมาไลฟ์สดขายจบดีเนื่องจากว่าที่ผ่านมาใช้โทรศัพท์นะ พี เอฟ ซี มีปัญหาหลายแนวเนาะเฮากะบ่ฮู้สิโทษอันเด้อเฮาก็เลยโอเคเฮากะโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เฮาก็โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าปันเดอสิเห็นผลเนาะพรที่ไปขอน่ะแล้วบัดทีนี้มาเบิ่งแล้วมันเป็นย้อนน่าจะเป็นย้อนอุปกรณ์เฮามันบ่พร้อมก็เลยสิไปเฮ็ดให้มันพร้อมเนาะ พี เอฟ ซี เนาะ
ตอนนี้ ตอนนี้ทุนให้กำไรโหดอยู่ตอนนี้
แม่นทุนหายกำไรหด พี เอฟ ซี แล้วกล้องสาเหตุที่เฮาไปซื้ออยู่ไทยก็คืออยู่ลาวหันราคาสูงกว่าหลายพันเติบ พี เอฟ ซี และอ่าน้องลี่เซ็กเบิ่งอยู่หนองคายหันเพิ่นมีขายเฮาก็เลยสิพากันไปซื้ออยู่หนองคายเนาะ พี เอฟ ซี เนาะราคาลื่นกันอยู่อยู่หนองคายกับอยู่เวียงจันทน์นี่ลื่นกันสักประมาณรวมๆแล้วสักประมาณ สามพัน กว่าบาทนี่แหละ พี เอฟ ซี เฮาก็เลยว่าโอเคเงิน สามพัน มันก็หลายเฮาเอาไปซื้อกิน
เคยโอกาสไปดีไปรีดน้ำ
เอื้อยอยากไปลิ้นแดกก็เลยว่าโอเคสิไปเนาะ พี เอฟ ซี เนาะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอีลาคือคนเกาหลีนี่แหละเนาะอีลามันผมในนี้ละคือคนเกาหลีเว้ยจุ้ยจุ้ย
นี่นะ
ตาอ้วน
รีดิ
ตาอ้วน
รีดิ
จุ้ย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 หัวหมิ่นจันสว่างนี่คันเอิญซื้อนี่นะเดี่ยงงอกเลิศเนาะง่าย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 
เยี่ยมแดงมันเข้ามา ถ้าที่เข้ามาตั้งแต่เอ๊ะ
เธอไม่ค่อยจะดื้อเท่าไหร่เนาะเธอเนาะ
เอ๊ะ
ปีหนึ่งสามสิบอะ
ปีเลยเอาละอันนี้ละ
ไปตอนนี้ซื้อปีเรียบร้อยแล้วทุกคนเตรียมขึ้นรถแล้วรถไกลสิออกละเกือบบทันรถย้อนขาคนตุ้ยๆสองคนนี้เด้
จะพูดได้ยังไง
นั่งเทิงก็เลยจึง เออไปไม่ค่อยสิไปเบิ่งน้ำค่อยสิเบิ่งวิว ราคาตั๋วต่อคนแม่นคนละสามสิบบาทถ้าจ่ายเป็นเงินบาทคนละสามสิบบาทถ้าหากเป็นเงินกีบแม่นคนละ สาวพันหรือว่าสามสิบเนี่ยเนาะ คนละสามสิบพันเด้อ พี เอฟ ซี เด้อ อะตุ้ยตุ้ยตุ้ยตอนนี้ไอ้ตาอ้วนเริ่มมีอาการงอแงแล้ว พี เอฟ ซี
เจ็บก้น
น้องเป็นหลิ่นอยู่ ตูด
นี่คือบ่าวนี่คือบ่าวเนาะ
เด้รถออกแล้ว พี เอฟ ซี รถออกแล้วเด้อคนเต็มเลย ข้ามโขงขี่รถเมล์ข้ามโขง พี เอฟ ซี หมอกว่ะหรือว่าควัน
บ่มี อันนั้นมันเป็นโรงพยาบาลหนองคายอะปะ
บ่ฮู้
บ่ได้บ่แม่นติเนาะ
บ่แม่น
เอ้ยแถวโลตัสก็อยู่แถวปลายนี่
อืม
ก็คือสิแม่นแหละคือสิแม่นโรงพยาบาล นี่ของหมอวัฒนา
ฮอดแล้วเด้อ
ตัวข้าวอันนี้ของหมอวัฒนา
ตุ้ยตุ้ยอะตุ้ยตุ้ยหัวเหม็นจันทร์สว่าง
เด้
อะตุ้ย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 หัวเหม็นจันทร์สว่างเอ้
โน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 
ย ฮอดแล้ว พี เอฟ ซี เฮาก็ต้องฟ้าวไปต่อแถวเด้อ
เออไงคือได้มันดี
ฟ้าวไปต่อแถวคนกะมาเต็มรถเลยเนาะ
มื้อนี้คนหลาย <coughs> มื้อนี้วันวันจันทร์คนมาข้ามมาด้านไทยคนหลาย ปกติบ่มีเลย สลายจะมีวันเสาร์วันอาทิตย์ เรามาเออ
เดี๋ยวไปเจอกันหลังจากที่เฮาผ่านด่านตมไปแล้วเด้อทุกคน พี เอฟ ซี ตอนนี้น้องลี่เองผ่านด่านไทยมาเรียบร้อยแล้วผ่านตมมาเรียบร้อยละยังแต่ท่าเอื้อยเนาะตอนนี้ฮั่นนั่นเอื้อยยังอยู่ในตมพุ่นเนื่องจากว่าคนที่เพิ่นถือปึ้มผ่านแดนมาหันหลายกว่าพาสปอร์ตปกติหันคนส่วนหลายมันถือพาสปอร์ตมาแต่ว่ามื้อนี้ฮะนะคนถือปึ้มผ่านแดนมาหลายก็เลยเอื้อยต้องได้ต่อคิวโดดหน่อยนึงเนาะตอนนี้น้องลี่มาท่าค่อนข้างโดดเติบแล้วได้ยังบ่เห็นออกมาเทื่อ หลังจากที่มาฮอดแล้วเอื้อยออกมาแล้วแล้วเฮาก็สิพากันขี่ตุกๆไปโลตัสเลย พี เอฟ ซี เนื่องจากว่าฮ้านกองที่เฮาสิไปซื้อหั่นก็คืออยู่ในโลตัสเลยน่าจะไปกินข้าวแล้วก็ซื้อกองแล้วก็พากันกลับเลยเนาะเทื่อนี้บ่ได้มาลิ้นบ่ได้มานู่นนั่นนี่บ่ได้มาซื้อเครื่องเด้อมาซื้อกองแล้วก็พากันกลับเลย สิให้เฮ็ดหยังเห็นบ่อายเพิ่นบอกว่าถ้าอายอยู่นี่เด้อล่ะ <laughs>
ซื้อขนม
อีกตอนนี้เราได้ลดแล้ว พี เอฟ ซี คนละห้าสิบบาท คนละห้าสิบบาทกับคนละสามสิบพันกีบ
สามสิบสี่พัน
สามสิบสี่พันเนาะ
ไหนนกน้อย
ตุยตุยยากทั้งยากเข้าทั้งเจ็บตูดแด่
เห็นบ่นกน่ะอ๋อ
เนาะ
เห็นบ่นกอู้นกหลายเนาะบ้านเพิ่นเนาะ ยืนขึ้นแล้วไข่แด้บัด
พี พี เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือมาฮอดโลตัสแล้วเนาะเฮาสิมากินข้าวก่อนก่อนที่สิไปซื้อกองเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเทื่อ <laughs> จ้าเอ๊ะยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเทื่อก็เลยว่าสิมากินก่อนจึงสิไปซื้อน้องลี่หั่นอยากกินอันแฮมเบอร์เกอร์ของ เค เอฟ ซี ก็เลยว่าซื้อไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาแต่เอื้อยหั่นอันอยากกินบ่อยากกินว่าซั่นซะเอื้อยหั่นอยากกินเฝอก็เลยว่าแยกกันกินน้องลี่ก็เลยว่าซื้อมากินอยู่พี่น้ำเอื้อยเนาะความจริงหั่นอยากกินอยู่ฮ้านแจ่วมันจึงสบายว้าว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 นี่แฮมเบอร์เกอร์นี่แหละที่ยากแฮมเบอร์เกอร์ของ เค เอฟ ซี เนี่ยแซ่บๆเลยตอนนี้เอื้อยกำลังไปเลาะซื้อของกินอยู่อืม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลอืม
มันก็คือคือเป็น
มันเป็นเจ็ดตอนนี้เรากินข้าวแล้วแล้ว เค เอฟ ซี แล้วก็มา
แคนนอน
มาฮอดฮ้านเรียบร้อยแล้วเด้อมาฮอดฮ้านกล้องที่เราสิมาซื้อ
ก็มีหลายรุ่นแม่น
อันนี้คือฮ้านที่เราสิมาซื้อ
ส่วนหลายอั่นเห็นเขามักใช้ Canon กับ Sony อันนี้มันเฉพาะพวกอัน
มันจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบ พี
อ๋อ
ความละเอียดอาจจะบ่ได้สูง ถ้าเราบ่ได้ซีเรียสเรื่องความละเอียดก็โอเค
ก็โอเคอยู่ส่ำหั้น
แต่ว่างานสลัมเบอร์มันยังได้คือกัน
อันแต่ว่าตัวนี้เวลาเราแบบเอาสินค้าไปไกลมันสิเบลออยู่แม่นบ่
แม่นครับ มันมีไอ้มันมีฟังก์ชันตัวนี้อยู่ครับ เวลาเราโชว์สินค้า
อ๋อ โอเคจ้ะแล้วอันทางฮ้านสิเชื่อมต่อเข้ากับเพจแล้วก็ลองไลฟ์ให้เบิ่งได้เบิได้อยู่บ่จ๊ะ
อ่าเพจของร้านมัน
เพจเขา
กับเพจทางฮ้านของอันเราเองเลยก็ได้
เพจของอันนั้นนั่นบ่ครับ
โดย กล้องตัวนี้ที่เรามาซื้อจาก พี เอฟ ซี แต่ยังบ่แน่ใจว่าสิเอาไปบ่เนาะ เพราะว่าเรายังบ่ฮู้อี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 นี่ เอฟ ซี เราได้กล้องอีกแล้ว
ทุนหายกำไรหด
ลงทุนติ๊กติ๊กทุนหายกำไรหดนะตุยตุยเธอจะทำยังไงก็ทำซะนะ
หรือถามกำไรเลยถามทุนก่อนเถอะ อันยังไงลูกอ้าวกินปูปูซะ
อันนี้น่ะกล้องนี่น่ะเฮาซื้อเฮาก็บ่เสีย พี เอฟ ซี โตให้ธุรกิจเฮาสิไปได้สวยหรูหรือว่ามันยุมันยะจนไปไม่เป็นเราก็สามารถเอามาถ่ายคลิปได้ค่อยสิซื้อต่อก็ได้ถ้าหาก <laughs> อย่าฟ้าเว้าในนั้นนี้ หวังว่าธุรกิจอันหดหู่ของเราจะไปได้สวยนะคะ พี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เลยจ้า อันนี้มันถ่ายรูปก็ได้ พี เอฟ ซี ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายวิดีโอก็คัก กล้องอ่า Sony แซด วี อี สิบ พี พี เอฟ ซี ที่เราเลือกเนาะ ความจริงมันกล้องที่แบบละเอียดกว่านี้มันก็มี แต่ว่าตอนนี้ขอเอาตัวนี้ก่อนซะตามงบเนาะ
คันตัวนั้นนั่นรายได้ซื้อสบายเนาะ
ตัวใดได้แต่เพจ
นมบ่อยากกินอยากกินข้าวก่อน
จุ้ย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 
นมบ่อยากกินเลยอยากกินข้าวแล้วมันอะ
ตกลงก็คือจะเอาตัวนี้แหละเนาะ เอาตัว Sony แซด วี อี สิบ นี่แหละ เพราะว่าเขาลองแล้วมันก็โอเคอยู่ แต่ว่าณตอนนี้เรายังลองไลฟ์กับเพจของเราบ่ได้เทื่อ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของเราโหลเกินไป <laughs> ถ้าถ้าสิใช้อ่าพวก iPhone ถ้าสิเชื่อมกับพวก iPhone แม่นต้องมีอุปกรณ์อีกต่างหาก โอ้ คือยุ่งแหง พี เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ถ้าถ้าสิใช้อ่า iOS เนาะ พวก i พวก Android อ่าเพียงแต่ใช้สายอันนี้ ตอนนี้ก็คือโทรศัพท์ของเอื้อยบ่รองรับ ต้องได้ใช้คอม ถ้าเป็นคอมก็โอเคง่ายกว่าโทรศัพท์หลายเทื่อเลย มาบัดนี้แกะกล่องใหม่แล้วค่ะ
ลูกค้าเอาเมมไปนำบ่ครับ
บ่มีแล้วจ้ะ
โอเค
อันแม่มแม่นจะเป็นโตตั้งหากว่ะ
ตัวใหญ่
ที่ ตัวใหญ่บ่บ่แม่นคือพวกนี้ติ
อ่าถ้าตัวนี้มันจะมีมันจะมีอะแดปเตอร์ให้เราใส่เราเอาเมมน้อยใส่เมมใหญ่แล้วก็มาใส่กล้องอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าถ้าตามความเป็นจริงแล้วเราใส่เมมใหญ่เทื่อเดียวเวลาถ่ายพวกกล้องมันมันจะถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแบบนี้เราก็ใส่ได้คือกัน
อ๋อ อ๋อ
อืม
เพราะเราบ่ได้ใช้งานแบบว่า
บ่ฟ้าวก็ได้ค่ะบ่ได้ถ่าย
แบบมืออาชีพหลายประมาณนี้ครับ
อ๋อถ้าถ้าเป็นอันตัวอะแดปเตอร์ใหญ่หั้นราคาเท่าไหร่จ๊ะ
อะแดปเตอร์ใหญ่ถ้าหกสิบสี่กิกอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
อ๋อ
ครับผม
โอเคยังบ่ทันเอาเทื่อจ้ะ เอฟ ซี ดูช่วยหน่อย
ดื้อ
บอกแล้วว่าให้ฉันมาคนเดียวโอเคกลัว
ดู เอฟ ซี จ้ะ
โอ้มันสิตีแล้วเว้ย
โอ้โหดู เอฟซีเลยต้องมาชมเช
เดี๋ยวเขียนชื่อกับเบอร์โทรให้นะครับผม
ย
ตัวนี้มีประกันจักปีจ้ะ
ประกันตัวนี้มีอยู่หนึ่งปีครับผมแต่ว่าตัวนี้เราสามารถขยายประกันก็ได้แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
ชมเชย
อ๋อโอเค
แล้วลองคิด
ชมเชยชมเชยซักอันสาย
สายสายของมันบ่ครับ
สาย สายซักที่แบบอัน
บ่สาย ที่ซื้อเพิ่มหั้นนะตัวที่
อันนี้บ่ครับ
บ่บ่สายอันสายซักที่แบบ
อ๋อแบตแบตตัวนั้นนะครับตัวนั้นต้องสั่งครับ
เออแม่น โอ้
อ๋อ
ตัวนั้นต้องสั่งแม่นแม่นครับเพราะว่าตอนนี้บ่มีเดี๋ยวเราสั่งเดี๋ยวผมสั่งให้อีกเทื่อหนึ่งก็ถ้าสั่งมื้อนี้ก็มันเจ็ดร้อยกว่าบาทก็จ่ายไว้เลยก็ได้ครับเป็นผมออกบิลมัดจำให้หลังจากนั้นประมาณอาจจะประมาณบ่เกินเจ็ดมื้อเขาส่งของมาเดี๋ยวผมแจ้งลูกค้าไปอีกเทื่อหนึ่ง
บ่มีพร้อมส่ง โอ้ โอเค โอเค
ครับผม
สมมุติว่าฝากไป
ได้ครับฝากได้ให้กัน
ข้ามไปได้บ่ล่ะ
ลูกค้าใช้ขนเคยใช้ขนส่งอิหยังครับ
สบายดี
สบายดีเคยเคยครับ
อืมอันอันอนุสิทธิ์ก็มีตัว
อ๋อได้ครับ
คนส่งลาวอัน
ใส่ไปส่งให้ได้อยู่ครับแต่ว่าครับผม
อนุสิทธิ์ก็ได้ โอเค
ครับผมก็ได้ได้ครับ
โดยโดยส่งไปลาวเลยก็ได้เดี๋ยวอันไล่ค่าตัวนั้นเลยพร้อม
ครับ ได้ครับ ครับผมอันนี้นะครับ
อนุสิทธิ์ก็มีเด้กายมาหั่น
อันนี้ลูกค้าเขียนชื่อแล้วก็สำเนาถูกต้อง
แม่นบ่
อืม
ตามนี้นะครับ
ได้เห็นบ่ได้เบิ่งซื่อ
มันจะมีบัตรประชาชนสามใบครับ
เอ้านี่สิเลี้ยวเข้ามามันอยู่เบื้องซ้ายนี่เด้
แล้วก็ ทะเบียนบ้านอันนี้เขียนตามนี้เลยครับผม
รวมทั้งหมด พี พี เอฟ ซี รวมทั้งหมดและแม่นหมดอยู่อ่า
ๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สองหมื่นห้าพัน
มาเด้อมาเด้อ
เนาะสองหมื่นห้า พี พี เอฟ ซี ได้กล้องแล้วก็เฮาซื้ออุปกรณ์เพิ่มแด่ พี พี เอฟ ซี เฮาซื้ออุปกรณ์เพิ่มแด่ถ้าเอาแต่ตัวกล้องเพียวๆก็จะตกอยู่สองหมื่นสามนิดนิดเนาะ พี เอฟ ซี เนาะความจริงขนาดราคาที่น้องรีเซ็กก่อนไปอ่าสองหมื่นสอง พี พี เอฟ ซี แต่ว่ามือที่น้องรีเซ็กหันเป็นมือราคาโปมือที่น้องรีไปแม่นเป็นมือราคาปกติแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งเนาะเพิ่นที่มาแจ้งก็คือมาแจ้งตอนที่เฮาแบบ
จ่ายเงิน
จ่ายเงินเร็วๆสินะ
ก็งงเลยเนาะ
อันนี้ก็งงน้อยนึงน้อย พี เอฟ ซี เนาะแต่กาไล่ไปไล่มาแล้วยังคงถือกลัวอยู่ลาวอยู่กันเลยว่าโอเค เอาหน่อย พี เอฟ ซี เนาะ มาเดี๋ยวสิมาโซกล้อง อันนี้จะเป็นตัวกล้องเลย พี เอฟ ซี เด้อตัวนี้บ่ได้เป็นตัวที่แพงหลายเลย พี เอฟ ซี เฮาก็ซื้อตามงบถ้าสิซื้อตัวอ่ารุ่นดีรุ่นเลิศถึกใจเลยกะอ่าเฮายังบ่ฮู้ว่าอ่าอันฮะธุรกิจเฮานี่นะ มันสิเป็นไปในแนวทางทิศใดเนาะเฮาก็เลยเอาตัวเท่าที่ไหวก่อนเนาะ พี เอฟ ซี เนาะอันนี้ถ้าถ้าซื้อแล้วธุรกิจไปได้ดีกะ จะซื้ออีกถ้าซื้อแล้วธุรกิจเฮาถึงหายกำไรหดอยู่บ่อยๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวท้ายคลิปของเฮาเนาะ พี เอฟ ซี อันนี้ซื้อแล้วบ่เสียทิมเปล่าโตให้บ่ได้ไปโตก็ตาม เพราะว่าอันนี้มันเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วสินะเนาะ พี เอฟ ซี เนาะแล้วมาฮอดเฮือนแล้ว พี เอฟ ซี อ่าฮานเพิ่นยังลืมแบตอยู่ในกล้องนี่อีก พี เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นเอาแบตของเพิ่นทันให้เฮาลองกล้องใหม่เฮานี่แล้วเพิ่นแชทมาเมื่อกี้นี้ว่าเฮาอ่าเพิ่นลืมแบตอยู่ในนี้น้องลี่เองต้องได้ฝากกลับไปให้เพิ่นในมื้ออื่นเนาะ พี เอฟ ซี แน่กะ
บ่มีทรายว่ะ
มีก็มีสายคล้องก็นี่ฮัลโหลจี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 แต่ว่าถ้าเรื่องความแจ้งนี้ยังบ่บ่แน่ใจว่าเป็นนำเฮายังบ่ได้ปรับบ่เนาะถ้าเรื่องความแจ้งถ้าเทียบตอนนี้ พี เอฟ ซี กล้อง ดี เจ ไอ นี่แจ้งกว่าเด้อราคาเท่าเฉลี่ยซ้ำกันเนาะเท่าๆกันกับ ดี เจ ไอ ที่น้องดีถ่ายอยู่ตอนนี้ พี เอฟ ซี แต่ว่ามันลูกเล่นมันต่างกันข้อดีข้อเสียมันต่างกันคือว่าหั่นแหละ พี เอฟ ซี เนาะแล้วแต่ว่าแต่ละคนเอาไปแล้วเอาไปใช้งานอีหยังเอาไปใช้งานแบบใด
อันนี้เหมาะแก่ถ่ายรูป
อันนี้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบเป็นวอล์กเว้าส่วนหลายจะเป็นแนวนั้นถ้าสิให้ยึงเอ็ดแนวนี้ถ่ายมันกะบ่ค่อยคักปานใดเนาะอันนี้เหมาะแก่การถ่ายรูปไลฟ์สดเนาะ พี เอฟ ซี เนาะอ่ะกะสิประมาณนี้เด้อ พี เอฟ ซี เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะถ้าถามว่าเป็นอย่างเฮาคือมักไปซื้อเครื่องอยู่ไทย ก็คือบางอย่างขนาดมันถูกกว่าหลาย แล้วก็อีกอย่างเฮาอยากไปลิ้น <laughs> อยากไปลิ้นเนาะยังไม่ได้ไปโดนแล้วแล้วก็เลยโอเคตัดสินใจไปเซาแหลงกับน้อย
บ่ได้ไปโดนแล้ว
พี เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเลย พี เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อได้มาแล้วเนาะกองเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ตกเป็นเงินกีบกะสิตกอยู่ประมาณเท่าเด้อ
สิบห้าล้านปลาย
สิบห้าล้าน พี เอฟ ซี แพงได้บ่แม่นบ่แพงเด้อแพง
แพง
เฮาหารครึ่งกันเด้อนี่เด้อ พี เอฟ ซี เด้อถ้าหากขอให้ธุรกิจไปได้ดี ถ้าหากไปได้บ่ดีน้องลีสิเซ็งเอาของตัวนี้ <laughs> เซ็งเอามาถ่ายคลิปเฮาต่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี จ้ะบ๊ายบาย เอฟ ซี บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายสู้ๆจ้ะ
จำเจาะเจาะจำเจาะเจาะ
จอมเจาะเจาะบ่เจาะไปแจะนะ
บ